สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บ้านเหลือแต่เสา เหตุเพราะไว้ใจ ป้าวัย ห้าสิบเจ็ด เข่าแทบทรุด กลับมาดูบ้าน ถูกรื้อ เหลือแต่เสาปูน ยี่สิบเก้า มกราคม ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางอุทัย อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวบ้าน บ้านผักตบ ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ถูกรื้อบ้านที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงในที่ดินที่ซื้อจากลุงกับป้าแท้ๆ อยากจะขอความเป็นธรรมและความเห็นใจ ต่อมานางอุทัยพาผู้สื่อข่าวไปดูบ้านหลังเกิดเหตุพบว่าบ้านหลังดังกล่าวตั้งอยู่ริมถนน สายบ้านผักตบ บ้านหนองบัว อำเภอหนองหาน อุดรธานี ไปถึงพบว่าในพื้นที่ดิน สองงาน สิบเจ็ด ตารางวา บ้านถูกรื้อ เหลือแต่เสาปูนจำนวน สิบแปด ต้น มีกองสังกะสีอยู่ข้างรั้ว และฝ้าเพดานกองอยู่หน้าบ้าน โดยป้าอุทัยและลูกสาวเดินทางไปดูบ้านได้แต่เศร้าใจ ไม่คิดว่าลุงกับป้าแท้ๆจะทำกันได้ถึงเพียงนี้ และไม่อนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวด้วย นางอุทัยเปิดเผยว่าตนเองแต่งงานกับนายบุญเลิศจนมีลูกด้วยกันสามคน สามีพาซื้อที่ดินจำนวนสองงานสิบเจ็ดตารางวา ลุงเปียกและป้าพรม ซึ่งป้าพรมเป็นพี่สาวแท้ๆของสามี ตกลงซื้อขายกันในราคา สองหมื่น บาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายไว้ เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจ ป้าพรมเป็นพี่สาวแท้ๆของสามีตน คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรตามมา พอซื้อไว้แล้วสามี แต่ก่อนเคยทำงานเมืองนอกแต่ขาดทุน จึงพาไปเข็นข้าว เข็นข้าวโพดขายในกรุงเทพทั้งครอบครัว โดยเอาลูกไปด้วย ระหว่างนั้นส่งเงินมาให้ลุงกับป้าทีละนิดทีละหน่อย เพื่อสร้างบ้านในผืนดินที่ซื้อเอาไว้ บ้านของลุงเปียกกับป้าพรมรวมแล้วประมาณ สองแสน กว่าบาท แต่พอมากลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายบุญเลิศสามีเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ตนเองก็เอาศพมาจัดงานที่บ้านหลังนี้ จากนั้นตนและลูกๆก็พากันไปทำงานที่กรุงเทพต่อ กลางเดือนพฤษภาคม หกสี่ ปีที่แล้ว กลับมางานศพย่ามานอนที่บ้าน บ้านยังไม่ถูกรื้อ แต่ล่าสุดกลับมา ยี่สิบห้า มกราคม หกห้า ที่ผ่านมา บ้านถูกรื้อ เหลือแต่เสา จนเข่าแทบทรุด สอบถามป้าพรมบอกว่าเป็นคนรื้อเอง ตนถามว่ารื้อทำไม ในเมื่อที่ตรงนี้ซื้อแล้ว พี่สาวสามีบอกว่าที่ดินตรงนี้ไม่ได้ซื้อแล้ว เพราะไม่มีสัญญาซื้อขายอะไร มายืนยัน นางอุทัยเผยทั้งน้ำตาว่าเสียใจมากที่พี่สาวสามีทำแบบนี้ ขณะที่ผู้สื่อข่าวติดต่อขอสัมภาษณ์ลุงเปียกเจ้าของที่ดินแต่ไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์เปิดเผยทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวเพียงว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์รอทนายพรุ่งนี้และทนายบอกไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาโดยเด็ดขาดลุงเปียกบอกว่าที่ดังกล่าวเป็นที่ของตนเป็นโฉนดในชื่อของตนผู้สื่อข่าวถามว่าพอจะอลุ่มอล่วยให้ลูกหลานได้ไหมลุงเปียกบอกว่าคงไม่ได้เพราะที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของตนเองส่วนเรื่องซื้อที่ดินจำนวน สองหมื่น บาทตนเองไม่รู้เรื่องตนเองและภรรยาเห็นว่าน้องเมียไม่มีที่อยู่ตนเองจึงให้มาอยู่เท่านั้นส่วนการรื้อบ้านหลังนี้รื้อเองเพราะปลวกกินและกลัวเป็นอันตรายต่อลูกๆหลานๆที่มาเล่นที่บ้านให้เอาที่ดินตรงนี้ให้ภรรยานายบุญเลิศซึ่งเป็นน้องเมียคงเป็นไปไม่ได้ เจ็ดถึงแปด ปีเขาไม่เคยมาดูบ้านหลังนี้เลยลุงเปียกกล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ